เมื่อเช้าที่เราปั้นหัวเนี่ยฮะ ปั้นหัวจะนับส่วนหนึ่ง เพราะทุกอย่างเราจะเริ่มจากขนาดหัวก่อนเสมอ ครับ ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ การ์ตูนก็น่ารักดี ตอนเด็กๆไม่ค่อยชอบเรียนหรอกชอบวาดการ์ตูน แล้วก็
ผมรองศาสตราจารย์โอชกร ภาคสุวรรณนะครับ สอนอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ผมก็สอนดีไซน์ออกแบบสถาปัตยกรรมปี1นะครับแล้วก็สอนสถาปัตยการปี5นะครับแล้วก็เป็น ปีนี้เป็นกรรมการวิทยานิพนธ์นะครับแล้วก็เป็นประธานหลักสูตรของสถาบันนะครับ หลักๆก็จะเป็นสถาปนิกเป็นหลักนะครับ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะว่างานปั้นนี้เป็นงานอดิเรก นะครับ เริ่มต้นจากตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบต่อโมเดล นะครับเป็นพวกโมเดลรถถังเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนั้นก็เราก็ต่อตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ เราก็ทิ้งไปนานมากแล้วจนกระทั่งกลับมาเนี่ยเราก็กลับมาหา hobby ที่เราชอบอีกก็คือ ต่อพลาสติกจำลองต่างๆซึ่งพลาสติกจำลองส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีคนมันไม่มี figure อันที่มี figure มันจะก็ราคาแพงมากซึ่งเราก็ไม่สามารถจะ afford ได้ขนาดนั้นหรือ งานไม่ได้ตามที่เราต้องการขนาดนั้นสุดท้ายเราก็เลยค้นหาว่าเราควรจะทำเองนะครับผมก็เลยไปเรียน anatomy นะครับไปฝึกฝนงานไม่ได้ตาม self taught หาข้อมูลจาก YouTube นู่นนี่นั่นแล้วก็มาลองปั้นลองทำเองนะครับ ก็สุดท้ายก็ได้งานมาหลากหลายอยู่ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักพอสมควร นะครับซึ่ง ปีล่าสุดนี้เราจะทำเรื่องของหนุมานรามเกียรติ์นะครับแล้วก็ทำงานไทยๆบ้างก็เป็นที่รู้จักพอสมควรผมก็จะทำงานปั้นแล้วก็ ทำงานหล่อไปด้วยนะครับ ในสเกล 1:35
รามเกียรติ์นะครับ
งานทุกงานถ้าจะเกี่ยวกับสถาปัตย์ก็คือเรื่องของการทำให้ตรงสเกลในสัดส่วนใน proportion นี่มันถูกต้องนะครับ ก็วันนี้มาเรียนนี่หลากหลายมากนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ย สิ่งที่ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของสมาธิและการอยู่กับตัวเองนี่มันถูกการฝึกกล้ามเนื้อวันนี้มาเรียนนี่หลากหลายการฝึกการมองสามมิติสิ่งที่ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นต่างๆนะครับ
วันนี้มัดเล็กนะครับ นะครับมิติสัมพันธ์ นี่มันถูกต้อง
แล้วก็เรียนรู้ถึงวัสดุต่างๆที่สามารถเอาไป apply ใช้ในอนาคตได้นะครับ ประมาณนี้แหละ ช่องทางได้ที่เพจ Miniature and Craft ได้เลยนะครับ ก็ตามช่องข้างบนหรือไม่ก็ทักผมมาในส่วนตัวโอชกรภาคสุวรรณใน Facebook ได้นะครับ ก็มีคำถามอะไรติดขัดตรงไหนถามได้จะซื้อโมเดลที่ไหนทำปั้นยังไงจะอะไรยังไงยังไงถามได้หมดนะครับใน Facebook ได้ก็ทักคำถามอะไร
นะครับคำถามทักทายกันได้นะครับ
ติดขัด follow กดไลค์กดแชร์ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ชื่อระวีวันวีระวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อป้าแอนค่ะ ก็อยากเรียนรู้ว่าวิธีการปั้นเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โครงสร้างของร่าง ของหัวของร่างกายเหมือนที่อาจารย์สอนเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็ถือว่าโอเค ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ ดูผลงาน ก็มันรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เพลินดีค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย มีความมุ่งมั่นในการที่จะ ใจจดจ่อมีสมาธิอะไรทำนองนี้ค่ะ ชอบค่ะชอบ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมหาวิทยาลัยของลาดกระบังที่ทำให้คนภายนอก บุคคลภายนอกเข้ามาเรียนรู้ศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้หากันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัสนันเจริญรัตน์มาจากวิทยาลัยช่างศิลป์ค่ะ เพราะว่ากิจกรรมนี้เขาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เป็นคนที่ชอบพวกงานประติมากรรมอะไรพวกนี้ด้วยอะค่ะ ก็รู้สึก จะได้รู้ถึงอนาโตมีของคนสัดส่วนคนแล้วก็ ชนิดของดินหลาย ๆ อย่างด้วยอะค่ะ ชอบค่ะ ก็อยากให้จัดอีกค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายภูเทศคงสถาพรชัยครับผมมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับผม ก็ ผมอยากเข้ามาเพื่อในการฝึกโครงสร้างต่างๆครับผมโครงสร้างหน้ารูปร่างของมนุษย์ครับผม ก็คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการปั้นพอสมควรก็เลยเลือกลงกิจกรรมนี้มาครับ ก็ไม่เคยเลยครับไม่ค่อยได้มีโอกาสงานปั้นแต่ว่าคิดว่า ทางกิจกรรมเนี่ยจะมีการสอนเกี่ยวกับการปั้นต่างๆก็น่าจะมีเกี่ยวกับโครงสร้างต่างๆก็เลยลงมา ก็ตอนนี้ตื่นเต้นครับผมไม่เคยเจอ กิจกรรมที่ ได้ลงมาครับได้ ลงมือปฏิบัติแบบนี้มาก่อน ชอบมากครับผม อยากให้มีอีกต่อไปเยอะๆเลยครับ
ชื่อนางสาววลิศรา อุทโยธา อยู่โรงเรียนวลัยลัยค่ะ
ชื่อนายทิติโชติบริบูรณ์รัตน์อยู่โรงเรียนมาลัยครับ เพราะว่าเป็นการเปิดโอกาสที่ดีที่ผมได้มาเรียนรู้ในสิ่งที่แบบไม่เคยทำอะครับ ก็
ส่วนหนู ส่วนหนูก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากมาเรียนรู้เพิ่มเติมค่ะ สนุกดีค่ะ
ก็ดีครับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆครับ ชอบครับ ก็อยากให้มีอีกครับ